สวัสดีครับผมช่างอ๊อฟครับผมส่งงานชุดประจำวันที่ห้าสิงหาคมหกสามนะครับ เหมือนเดิมครับ เช็ครั่วให้ดูเหมือนเดิม นี่ครับ ดูถังก็ขันเข้าไปเหมือนเดิมครับ ง่ายๆ แปลงให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับตูดก็มีซุปเปอร์ลีนกันกระแทกครับ ครับผมสูบลมให้ดูเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ด สองสามสี่ ห้า สามสิบห้าครั้งนี้ก็แรงแล้วนะครับ ครับจุ่มน้ำไม่ดูครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ครับผม ยิงให้ดู หนึ่ง สอง สาม อู้ เป่า ครับผม สะใจครับสะใจความแรงไม่ต้องพูดถึงครับรับประกันอยู่แล้วครับ ของแถมก็จะมีครับโอลิงกับน็อตยึดถังนะครับเนี่ย แถมให้ไว้ทำลองเปลี่ยน กับที่รัดสูบเข้ากับปันท้ายนะครับผม ช่องทางการติดต่อสั่งงานก็ สอง ไอ ดี ไลน์ นี่เลยครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทรวมส่งนะครับ ครับผมชุดถังเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวขึ้นสนิมเล่นยาวๆไปเลย ขอบคุณครับ